คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนมาพบกับต้อมกันอีกเช่นเคยนะคะเรามาดูแนวทางรวมหวยลาวนะคะมัดรวมลาวนะคะเพื่อนๆก่อนอื่นนะคะฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ต้อมด้วยนะคะเรามาดูผลของวันที่สิบสองกันเลยนะคะเพื่อนๆวันที่สิบสองนะคะ เด่นเลขแปดกับเลขหนึ่งนะคะวิ่งแปดรูดหนึ่งนะคะเพื่อนๆลาวทีวีค่ะ หกหนึ่งสองนะคะเพื่อนๆท่านไหนที่รูดเลขหนึ่งนะคะก็จะเข้า หนึ่งสองนะคะเก้าศูนย์เราไม่เข้านะคะ ลาวสตาร์นะคะเจ็ดเก้าแปดนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆท่านไหนที่วิ่งเลขแปดนะคะ วิ่งเลขแปดก็จะเข้าเก้าแปดนะคะแล้วเราก็เข้าเก้าหนึ่ง ตัวกลับนะคะเพื่อนๆเข้าเก้าหนึ่งตัวกลับ ส่วนลาวจำปาสักนะคะสามเก้าเราไม่เข้านะคะ สี่สอง เราเข้าตรงๆนะคะเพื่อนๆจำปาสักเข้าตรงๆค่ะ ส่วนสามัคคีนะคะลาวสามัคคี สามสี่เจ็ดนะคะเพื่อนๆอันนี้เราไม่เข้านะคะ แล้วก็ห้าสามนะคะ ห้าสามเราก็ไม่เข้าค่ะ ส่วนลาว วี ไอ พี นะคะสามสี่สี่เราไม่เข้านะคะ สี่สามเราก็ไม่เข้าค่ะลาวสตาร์ วี ไอ พี นะคะมาตัวเดิมนะคะศูนย์สี่สี่เราไม่เข้านะคะแล้วก็หกสองเราก็ไม่เข้านะคะเพื่อนๆเราไปตามกันต่อนะคะ แนวทาง รวมลาวนะคะมัดรวมเนาะสูตรวัดดวงนะคะเลขเด่นจะเป็นเลขเก้ากับเลขศูนย์นะคะเพื่อนๆเลขเก้าจะมีเก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าเจ็ดนะคะส่วนเลขศูนย์มีศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สี่แล้วก็ศูนย์แปดนะคะส่วนตัวกันนะคะเพื่อนๆกันเลขห้าค่ะ เลขห้ามีห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสี่ตัวสุดท้ายก็คือห้าเจ็ดนะคะส่วนเพื่อนๆท่านไหนที่เป็นสายวิ่งรูดนะคะเพื่อนๆนำเลขเด่นไปวิ่งรูดได้เลยนะคะวิ่งเลขเก้ารูดเลขศูนย์นะคะ เพื่อนๆคะเราปังนะคะเราปังสุดๆค่ะวันนี้เราเข้า สามตัวนะคะตัวกลับเนาะอย่างที่ตั้มบอก ในคลิปตารางรวมลาวนะคะเพื่อนๆเราเข้าลาวสามัคคีนะคะ สาม สี่ เจ็ด นะคะเพื่อนๆเราเข้าเป็นตัวกลับค่ะ เราเข้าเป็นตัวกลับนะคะ สาม สี่ เจ็ด ตัวอื่นเราเข้าไหมลองมาไล่ดูกันเลยนะคะเพื่อนๆ เจ็ด เก้า แปด สอง สาม เก้า ไม่เข้านะคะ สาม สี่ สี่ เราเข้าแต่ สาม สี่ เจ็ด นะคะเพื่อนๆเราเข้าตัวกลับนะคะปังสุดๆเลยนะคะแล้ววันนี้ต้อมก็มีมาฝากเพื่อนๆเก้าชุดเหมือนเดิมนะคะไปดูชุดแรกกันเลยนะคะเพื่อนๆตัวแรกนะคะ ศูนย์ สาม สี่ ศูนย์ สี่ แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด สาม หนึ่ง แปด สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง แปด เจ็ด สาม แปด ชุดสุดท้ายก็คือ แปด ศูนย์ สี่ นะคะเพื่อนๆต้องมีมาฝากเก้าชุดนะคะ เพื่อนๆคะ เพื่อนๆอย่าลืมซื้อตัวกลับด้วยนะคะ ต้อมขอให้เพื่อนๆทุกคนของต้อมนะคะรวยๆเฮงๆปังๆนะคะถูกหวยอย่าลืมแบ่งเงินทำบุญเพื่อเป็นการต่อบุญด้วยค่ะวันนี้ต้อมพารวยขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย